สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดขอเชิญรับฟังครับ
ในที่เงียบงัน ฉันเฝ้ารอ เพื่อจะเฝ้ามอง พระพระองค์ เพราะในหัวใจ รักพระองค์ และยังชื่นชม พระเยซู อยากจะขอ นั่งใกล้ที่พระบาท อยากจะขอ ซบลงที่พระสวง อยากจะขอ ให้รักพระองค์มาเติมใจ อีกครั้ง ขอสัมผัส ความรักของพระองค์ ด้วยหัวใจ ในที่เงียบงัน ฉันเฝ้ารอ เพื่อจะเฝ้ามอง พระพระองค์ เพราะในหัวใจ รักพระองค์ และยังชื่นชม พระเยซู อยากจะขอ นั่งใกล้ที่พระบาท อยากจะขอ ซบลงที่พระสวง และอยากจะขอ ให้รักพระองค์มาเติมใจ อีกครั้ง ขอสัมผัส ความรัก ของพระองค์ และอยากจะขอ ให้รักพระองค์มาเติมใจ ขอสัมผัส ความรักของพระองค์ ด้วยหัวใจ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดท่านผู้ฟังครับเราคงมีประสบการณ์ ไม่แตกต่างกันในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่พ่อแม่ทุกคนล้วนรักลูกและปรารถนาดีต่อลูกอยากจะให้ลูกเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเป็นคนดีมีความสุขมีความก้าวหน้ามีอาชีพการงานที่ดีและมีอนาคตที่สดใสนะครับแต่บ่อยครั้งเรามักจะพบว่าบางครอบครัวเนี่ยรู้สึกลำบากใจไม่มีความสุขเลยเมื่อลูกเดินออกนอกลู่นอกทางไม่น่ารักไม่สนใจเรียนหนังสือไม่ทำการงานวันๆเอาแต่เที่ยวเตร่เที่ยวเล่นสำเร็เทเมาเกกมะเรกเกเรติดเกมติดเพื่อนติดพนันไม่กลับบ้านกลับช่องเป็นนักเลงหัวไม้ และนำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวมาให้พ่อแม่ต้องแก้ไม่มีวันรู้จักจบรู้จักสิ้นจนทำให้พ่อแม่หลายคนอิดหนาระอาใจ หลายครอบครัวเมื่อไม่มีหนทางอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีได้ก็จำยอมปล่อยไปตามยถากรรมแบบตัดหางปล่อยวัดก็มีโดยหวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะคิดได้เติบโตแล้วคิดได้และกลับตัวกลับใจเป็นผู้เป็นคนได้อีกครั้งหนึ่งแต่การที่พ่อแม่ทำเช่นนี้อาจไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ไม่ได้รักลูกนะครับ แต่เป็นการเว้นระยะห่าง ให้ลูกได้เติบโตออกไปโลดแล่นในโลกกว้าง หากโชคเข้าข้างเขาอาจจะกลับเนื้อกลับตัวกลายเป็นคนดีก็ได้แต่ในความเป็นจริงนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปเพราะฉะนั้นความรักของพ่อแม่ในที่นี้เนี่ยต้องรักให้ถูกทางและต้องอบรมสั่งสอนให้ลูกมีวินัย และมีความรับผิดชอบมากกว่าที่จะตามใจตามที่เขาต้องการอยากได้อะไรก็ประเคนมาให้อย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ลูกเสียคนหลายคนก็อาจจะโต้แย้งว่าเราก็ไม่มีโอกาสแล้วก็ไม่มีหนทางที่ดีไปกว่านี้ที่จะแสดงความรักต่อลูกเพราะว่าวันๆก็ไม่มีเวลาจะต้องทำมาหากินหาเช้ากินค่ำกว่าจะกลับมาบ้านได้ก็ดึกดื่นค่อนคืนเพราะฉะนั้นจะเอาเวลาที่ไหนอบรมลูกการที่จะทำให้ลูกมีความสุขได้ก็เขาอยากได้อะไรก็ซื้อให้เขาก็หมดเรื่องอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันก็ถูกในทางหนึ่ง แต่มันก็อาจจะเป็นความผิดในหลายทางก็ได้นะครับเพราะว่าในที่สุดลูกก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็ไม่รับผิดชอบอยากได้อะไรก็ร่ำร้องเรียกหาจากพ่อแม่เท่านั้นเอง ท่านผู้ฟังครับชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยช่วยเราเข้าใจความรู้สึกของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกับการที่พ่อแม่รักลูกมากต้องการที่จะให้ลูกเป็นคนดีแต่เมื่อลูกไม่ได้ไปในทิศทางที่พ่อแม่ต้องการเนี่ยก็ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจพระเจ้าก็มีความรู้สึกไม่แตกต่างไปจากการที่ประชากรของพระองค์หลงผิดไปจากทางของพระองค์ทำบาปทำชั่วไม่สนใจใยดีต่อพระดำรัสตรัสสอนของพระองค์หันหลังให้พระองค์และฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน แล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จอมปลอม พระองค์ก็คงเสียพระทัยและเจ็บปวดมากนี่เป็นการอธิบายถึงลักษณะการซ่อนพระพักตร์ของพระเจ้าจากลูกหลานของพระองค์เป็นเหตุให้คนเหล่านั้นต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากต้องพบกับทางตันและความล้มเหลวอย่างไม่มีทางเลี่ยงการที่พระเจ้าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์นั้น จึงมีสาเหตุหลักๆจากการที่ 1 เพราะเราไม่เชื่อฟังพระองค์การเชื่อฟังเนี่ยเป็นต้นเหตุหรือเป็นรากฐานสำคัญในการที่จะทำให้เราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเพราะพ่อแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนเราแต่พ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีประสบการณ์มาก่อนเราก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เตือนสอนให้เราเนี่ยเชื่อฟังแล้วก็ทำตามที่พ่อแม่ได้วางแบบอย่างเอาไว้แต่มันก็ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จตายตัวเสมอไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมสภาพความเป็นจริงเช่นเดียวกันแต่การเชื่อฟังก็ยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งการเชื่อฟังพระเจ้านั่นเป็นประการแรกประการที่2การที่พระเจ้าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์หรือหันหลังให้กับเราเนี่ยก็เพราะเราหันหลังให้กับพระเจ้าก่อนการหันหลังในที่นี้ก็คือการปฏิเสธไม่ยอมรับความเป็นพระเจ้าของพระองค์เช่นเดียวกับการที่เราหันหลังให้กับพ่อแม่ไม่ยอมรับความเป็นพ่อเป็นแม่เพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์ก็เลยตัดขาดจากกันก็ไม่มีความยำเกรงและไม่มีการเคารพให้เกียรติแก่กันและกันด้วยเหตุนี้การละเมิดคำสอนการที่ทำตามใจปรารถนาของตัวเองก็เท่ากับการที่เราหันหลังให้กับพระเจ้าปฏิเสธคำสอนของพระเจ้า เมื่อมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเราก็ไม่มีทางออกก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครที่ไหน บางครั้งบางคราวก็ต้องพึ่งพาสิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายความวิตกกังวลเหล่านั้นเช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือไม่ก็ติดยาเสพติดเพราะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะบรรเทาความวิตกกังวลหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราได้หรือความตึงเครียดของเราได้นะครับเราจึงมักตั้งคำถามว่าเหตุใดพระเจ้าทรงกระทำกับเราเช่นนั้นทำไมพระเจ้าถึงหันหลังให้เราทำไมพระเจ้าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ทำไมพระองค์ลืมเราทำไมพระองค์ปฏิเสธเราทำไมพระองค์เหวี่ยงเราทิ้งเสียไม่สนใจใยดีด้วยเหตุนี้ท่านผู้ฟังครับหากพระเจ้าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากผู้ใดคนนั้นก็กลายเป็นคนที่น่าสงสารน่าสมเพชเวทนา ไม่มีที่พึ่งพิงและเต็มไปด้วยความสับสน จึงขออย่าให้เราบีบบังคับให้พระเจ้าต้องซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากเราเลยเพราะฉะนั้นการซ่อนพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราไม่มีที่พึ่งทำให้เราต้องวกวนอยู่ในสิ่งที่ไม่อาจจะเป็นที่พึ่งพิงได้เนี่ยต้องพบกับทางตันและความล้มเหลวอย่างไม่มีทางเลี่ยง ในพระคัมภีร์พระเจ้าตรัสว่าแล้วในวันนั้นเราจะกลิ้วต่อเจ้าหรือเราจะโกรธต่อเจ้าและเราจะทอดทิ้งเขาเสียและซ่อนหน้าของเราเสียจากเขา เขาทั้งหลายจะถูกลืมถูกกลืนและสิ่งเลวร้ายกับความทุกข์ยากลำบากเป็นอันมากจะมาถึงเขาในวันนั้นเขาจึงกล่าวว่าสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ตกแก่เราเพราะพระเจ้าไม่ทรงสถิตท่ามกลางเราไม่ใช่หรือ ในวันนั้นเราจะซ่อนหน้าของเราเสียจากเขาเป็นแน่ด้วยเหตุความชั่วทั้งหลายซึ่งเขาได้กระทำเพราะเขาได้หันไปหาพระอื่นหรือหันไปหาพึ่งพิงสิ่งอื่นๆ นั้นคนที่ถูกทอดทิ้งจึงร้องทูลต่อพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าว่าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอดคำว่าทอแสงในที่นี้ก็คือทำให้เราเห็นแสงสว่างทำให้เราเห็นทางออกและพระเจ้าเนี่ยถ้าเรามุ่งมองที่พระเจ้าเราจะเห็นแสงสว่างของชีวิตเช่นเดียวกันยามใดที่เราอยู่ในภาวะที่ยุ่งยากลำบากใจพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือหนีเสือปะจระเข้หรือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจึงเป็นห้วงเวลาที่เราจะต้องตั้งหลักและสำรวมใจทบทวนให้ถี่ถ้วนถึงสาเหตุที่พระเจ้าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์หรือเรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าหันหลังให้กับเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราหันหลังให้กับพระเจ้า เราต้องทูลขอพระเมตตาคุณจากพระองค์ให้พระพักตร์ของพระองค์กลับมาทอแสงเหนือชีวิตของเราอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเราจะได้มีความหวังและมีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไปอย่างเชื่อมั่น ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์สดุดีเนี่ยถึงบอกว่าให้เราทูลขอต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเงยพระพักตร์ที่สว่างของพระองค์มาเหนือข้าพระองค์เพราะถ้าพระเจ้าเนี่ยทรงเงยพระพักตร์ที่สว่างของพระองค์มาเหนือเราเราก็จะเห็นแสงสว่างของชีวิต พระองค์ได้ประทานความชื่นบาน ให้แก่จิตใจของข้าพระองค์มากกว่าเมื่อได้ข้าวและน้ำองุ่นมากมาย และขอพระเจ้าทรงพระเมตตาต่อข้าพระองค์และอำนวยพระพรแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงให้พระพักตร์ฉายแสงสว่างแก่ข้าพระองค์ ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์จะรอดนั่นโดยสรุปก็คือว่าถ้าพระเจ้าทรงทอแสงของพระองค์ เราก็จะเห็นทางสว่างของชีวิต เราจะไม่หลงทางอีกต่อไป และเราจะพบทางออกที่นำไปสู่ความรอดพ้นแต่บ่อยครั้งเมื่อเราต้องพบกับปัญหาอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าหรือมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทั้งในตัวของเราเองต่อคนที่เรารักในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความเป็นความตายความเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุความผิดพลาดของลูกหลานความล้มเหลวในธุรกิจและความอึดอัดขัดใจต่างๆเนี่ยเรามักตั้งคำถามกับพระเจ้าด้วยความน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาเสมอว่าเอ๊ะไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้จึงเกิดขึ้นกับเราทำไมมันไม่ไปเกิดกับคนอื่นๆทั้งทั้งที่เราเชื่อวางใจและติดตามพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงทอแสงของพระองค์มาแล้วตลอดแต่เหตุใดเรื่องร้ายๆจึงเกิดขึ้นกับเราเรากลับไปโทษพระเจ้าซะนี่ เมื่อไหร่ความทุกข์ยากลำบากและความเดือดเนื้อร้อนใจเหล่านั้นจะหมดสิ้นไปเสียทีเกิดคำถามและความคับข้องใจมากมายว่าเอ๊ะถ้างั้นพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเราอยู่หรือไม่พระเจ้ามีจริงหรือเปล่าทำไมพระองค์ทรงปล่อยให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราอย่างนี้นี่คือคำถามปกติทั่วไปของคนที่พบกับความยุ่งยากลำบากใจและพบกับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตประเด็นสำคัญก็คือเราไม่สามารถที่จะไปจำกัดพระเจ้าให้อยู่ในกรอบแคบๆได้ เราจะใช้ความรู้สึกนึกคิดหรือความเข้าใจที่จำกัดของเราไปขีดเส้นความรอบรู้ของพระเจ้าไม่ได้แม้บางครั้งเราอาจไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงต้องมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราวิบากกรรมเช่นนี้จะจบสิ้นเมื่อไหร่ เราอาจคิดไปต่างๆนานาตามประสาของคนช่างคิดแต่เราไม่อาจหยั่งรู้น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าได้ คนที่เชื่อพระเจ้าจะไม่พูดว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่ให้เรายอมรับว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และประกอบด้วยพระเมตตาคุณความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราทรงรักห่วงใยและเฝ้ามองดูเราอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอหากเราเชื่อวางใจและมอบทางทั้งสิ้นไว้กับพระองค์พระองค์ก็จะทรงโปรดให้เราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้เรามองเห็นทางออกอย่างอัศจรรย์เพราะฉะนั้นไม่ใช่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเพราะพระเจ้ามีพระประสงค์ถ้ามันจะเกิดพระองค์ก็มีทางที่จะออกไปจากปัญหาเหล่านั้นได้เช่นเดียวกันมันมีเหตุการณ์ที่สาวกที่ติดสอยห้อยตามพระเยซูคริสต์มานาน บางครั้งก็อดสงสัยและไม่เข้าใจการกระทำของพระองค์บ้างเช่นเมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าสาวกทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจขัดความรู้สึกและรับไม่ได้เพราะพระองค์เป็นถึงพระอาจารย์ เหตุใดจึงมาล้างเท้าให้กับเราพระองค์จึงตรัสกับคนเหล่านั้นว่าสิ่งที่เรากระทำในขณะนี้ท่านยังไม่รู้เรื่องแต่ภายหลังท่านจะเข้าใจนั่นคือพระองค์ทรงสอนเรื่องการรับใช้บริการด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด การเป็นครูบาอาจารย์หรือการเป็นผู้ใหญ่ในสังคมบางครั้งบางคราวเราต้องการให้ผู้อื่นมารับใช้ปรนนิบัติเราแต่ถ้าหากว่าเราลงไปทำในทางตรงกันข้ามคือลงไปปรนนิบัติรับใช้เขาบ้างเนี่ยจะทำให้เขาเข้าใจว่าการที่เป็นคนเนี่ยทุกคนก็มีเกียรติมีศักดิ์มีศรีด้วยกันทั้งนั้นเมื่อเรายิ่งเป็นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่เราจะต้องถ่อมจิตถ่อมใจลงและจะต้องอ่อนน้อมถ่อมลงมากขึ้นเท่านั้นเพื่อจะให้คนที่อยู่เบื้องล่างคนที่เป็นลูกน้องของเราเข้าใจและเข้าถึงเราได้ มีอีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ายังกรุงเยรูซาเล็มทั้งทั้งที่รู้แน่อยู่แก่ใจว่าจะต้องถูกจับและถูกตรึงบนกางเขนสิ้นพระชนม์อย่างแน่นอนเมื่อศิษย์โปรดที่ชื่อว่าเปโตร ทูลทัดทานและขอให้ล้มเลิกแผนที่จะเสด็จเข้ากรุงซะพระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าไอ้ซาตานจงถอยไปข้างหลังเราเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้าเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเราเพราะเจ้าไม่ได้คิดตามพระดำริของพระเจ้าแต่ตามความคิดของมนุษย์ดังนั้นการที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าจึงจะต้องใช้ความเชื่อมั่นความศรัทธามากกว่าเหตุผลทั่วๆไป หรือมากกว่าการคำนวณสถานการณ์หรือการประเมินสถานการณ์ทั่วไปแต่จะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าถ้าพระเจ้าทรงตัดสินพระทัยที่จะทำอย่างไรสิ่งเหล่านั้นย่อมสอดคล้องต้องกันกับพระประสงค์ของพระองค์ทั้งสิ้นแม้พระองค์จะต้องเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มเพื่อที่จะไปถูกตรึงและสิ้นพระชนม์บนกางเขนซึ่งทุกคนพยายามที่จะเลี่ยงพยายามที่จะหลีกหนีไปเสียแต่พระองค์ยอมเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ที่จะต้องถูกตรึงและสิ้นพระชนม์แต่ในที่สุดพระองค์ทรงคืนพระชนม์ทำให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนม์อยู่คนเหล่านี้จึงได้รับการปลดปล่อยได้รับการช่วยกู้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะพระเจ้าทรงรักเรามากถึงขนาดยอมสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ในการที่จะช่วยเราทั้งหลายรอดเพราะนี่คือความเชื่อศรัทธามากกว่าเหตุผล แม้สิ่งที่ทำนั้นอาจจะสวนกระแสสวนความรู้สึกและความต้องการของเราบ้าง แต่หากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นเกิดผลในทางที่ดีเสมอเช่นเดียวกับที่ผมได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าบางครั้งเมื่อมีความยุ่งยากลำบากเกิดขึ้นกับเรา เราก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมาเกิดกับเราทำไมไม่เคยเกิดกับคนอื่นแต่สิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วมีความเข้มแข็งมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการเป็นผู้เชื่อวางใจอย่างแท้จริงจึงต้องตั้งอยู่บนรากฐานของความเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าถ้าพระเจ้าให้เกิดพระองค์ก็ทรงมีหนทางที่จะให้มันมีทางออกได้ แม้บางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่ตรงใจหรือทำให้เราเนี่ยคับข้องใจหรือบางครั้งบางคราวอาจจะผิดหลักการและธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปหรือตามกระแสของสังคมแต่หากเป็นพระประสงค์และเป็นไปตามวิถีของพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดผลสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์อย่างแน่นอนแต่หากเป็นความต้องการของเราเราทั้งหลายเป็นความต้องการของผู้คนหรือเป็นมนุษย์ทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นผลดีหรือล้มเหลวก็ได้เมื่อเราคิดตั้งแต่ต้นว่ามันน่าจะดีแต่ว่าเมื่อทำไปทำมาเนี่ยมันกลับไม่ดีหรือล้มเหลวเพราะเราก็เชื่อว่านั่นแหละครับคือมันไม่สอดคล้องต้องกันกับน้ำพระทัยของพระเจ้าจึงต้องเข้าใจว่าพระเจ้าทรงมีแนวทางและวิธีการของพระองค์เสมอ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายถูกใจหรือไม่ถูกใจสมหวังหรือผิดหวังทุกอย่างล้วนเป็นสิทธิอำนาจโดยชอบธรรมของพระเจ้าทั้งสิ้นแต่หากเราเชื่อวางใจทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นพระพรและกลายเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษผู้ที่เขียนสดุดีจึงแนะนำว่าจงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า หมายความว่าหากเรายังวิตกทุกข์ร้อนตีโพยตีพายเดือดเนื้อร้อนใจมากเกินไป เราจะขาดสติและไม่ได้ยินสำเนียงหรือพระสุรเสียงของพระเจ้าเราก็จะตีโพยตีพายและคิดว่าพระเจ้าเนี่ยไม่อยู่กับเราเสียแล้ว เราจะต้องช่วยตัวเองหรือเปล่าหรือเราจะหาทางออกได้อย่างไร ผู้เขียนสดุดีจึงตัดสินใจว่าฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นและเวลาเที่ยงข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระองค์ทรงฟังเสียงของข้าพเจ้าอันนี้แหละครับคือวิธีการที่ถูกต้องหรือเป็นทัศนคติที่ถูกต้องไม่ว่าเราจะพบกับเหตุการณ์ใดๆเราเชื่อว่าเมื่อเราร้องทูลต่อพระเจ้าพระองค์จะทรงฟังคำร้องทูลของเราและพระองค์จะช่วยกู้ในเวลาที่เหมาะสมอิสยาห์กล่าวว่าเพราะความคิดของเราไม่ได้เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าก็ไม่ได้เป็นวิถีของเราหากฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกชั้นใด วิถีของเราก็สูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้นเพราะฉะนั้นแปลความได้ว่าเราจะไปเปรียบเทียบตัวเรากับพระเจ้าไม่ได้เราจะเอาตัวเราเป็นคนที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแทนพระเจ้าไม่ได้ ถ้าทุกสิ่งเหล่านั้นเป็นไปตามพระประสงค์และเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เราเชื่อว่าผลที่เกิดขึ้นย่อมเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจและทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มเอิบใจในสิ่งที่เราได้รับนั่นเองดังนั้นแม้เราจะไม่เข้าใจพระเจ้าทุกเรื่อง ขอให้เชื่อเถิดว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่ทรงคุณค่าเสมอบางครั้งประสบการณ์เหล่านั้นความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นความไม่พึงพอใจเหล่านั้นที่เราต้องประสบพบเจอ อาจจะเป็นบททดสอบความอดทนของเราก็ได้ว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราอดทนมากพอเราจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้หรือไม่ให้ประสบการณ์เป็นบทเรียนที่สอนเราให้เรามีความเชื่อมากพอว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะให้เราได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีพระเจ้าอาจไม่ได้ให้คำตอบและชี้ทางออกทันทีทันใดเพราะเราเนี่ยอาจจะใจร้อนว่าทูลขอเดี๋ยวนี้จะต้องได้รับเดี๋ยวนี้พระองค์ทรงรอคอยเวลาที่เหมาะสมของพระองค์เพื่อจะทดสอบว่าเรามีความเชื่อมั่นในพระองค์มากน้อยแค่ไหนขอให้มั่นใจเถิดว่าพระเจ้าทรงมีคำตอบเสมอหากเรามีความเชื่อวางใจที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความชื่นชมยินดี สามารถยอมรับได้โดยดุษฎีพระเยซูคริสต์จึงตรัสว่าถ้าเจ้าเชื่อนะเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอให้สังเกตนะครับว่าคำพระดำรัสของพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่ได้บอกว่าถ้าเชื่อก็จะได้รับนะครับแต่ถ้าเชื่อจะได้เห็นเมื่อเห็นก็จะมีเส้นทางของชีวิตที่ชัดเจนว่าจะเดินไปพบกับสิ่งที่ ดีที่สุดในชีวิตของเราอย่างไรถ้าเชื่อจะเห็นไม่ใช่เชื่อแล้วจะได้ทันทีเพราะว่าการเชื่อและเห็นเนี่ยทำให้เรามีความหวังใจ และพร้อมที่จะบากบั่นเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อความเชื่ออย่างนี้จึงเป็นความเชื่อที่มีคุณภาพไม่ใช่ความเชื่อที่ใช้ความรู้สึก ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายได้มองเห็นแสงสว่างของพระองค์และเชื่อในสิ่งที่พระองค์จะทรงเปิดเผยให้เห็นเพื่อจะรับความมั่นคงและความมั่งคั่งของชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีสืบไปสวัสดีครับ
ข้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ข้าร้องทูลออกพระนามพระองค์ ร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ ข้าสรรเสริญอวดพระนามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป ระลึกถึงการอัศจรรย์พระองค์ ข้าจะประกาศไป ถึงพระราชกิจของพระองค์ เล่าไปถึงเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์ ข้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ข้าร้องทูลออกพระนามพระองค์ ร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ ข้าสรรเสริญอวดพระนามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป ระลึกถึงการอัศจรรย์พระองค์ ข้าจะประกาศไป ถึงพระราชกิจของพระองค์ เล่าไปถึงเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์ ข้าจะประกาศไป ถึงพระราชกิจของพระองค์ เล่าไปถึงเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราทรงจดจำ พันธสัญญาของพระองค์ ข้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ